เยี่ยมเยียนฟินแลนด์ ประเทศที่ผ่านยาก แต่วีซ่าผ่านได้ เพราะสิ่งนี้หรือเปล่า สิ่งนี้ก็คือฟินแลนด์เดี๋ยวนี้เขามีใบการันตีแล้วนะเดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีนึงนะครับ ครับ ก็คือ ออฟโกโนไกวีซ่า ก็เป็นหัวข้อที่ออฟจะมาวิเคราะห์เคสต่างๆ วิเคราะห์เคส แล้วก็พูดถึงจดหมายแนะนำตัวนะครับ ที่มีเพื่อนๆมาให้โกโนไกช่วย ทีนี้เคสนี้ก็จะผู้ยื่นเนี่ยเป็นคุณครู ก็ควรจะโอเคใช่ไหมหรือทำงานราชการน่าจะน่าเชื่อถือกว่า แต่ประเด็นคือ คุณครูขอวีซ่าฟินแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศที่ผ่านยากเพราะว่าหลายคนถึงแม้จะเป็นเยี่ยมเยียนก็ตาม ซึ่งก็ควรจะผ่านง่ายถ้าวงเล็บถ้าเป็นประเทศอื่น ประเทศอื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนผ่านง่ายมาก แต่ว่าวีซ่าฟินแลนด์เนี่ยแม้แต่เยี่ยมเยียนเองก็ยังผ่านยากครับ แต่ว่าผ่านได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้เชิญ ไม่ได้ส่งการเงิน อ้าว ก็คือมี2ประเด็นคือขอฟินแลนด์ ซึ่งผ่านยากอยู่แล้ว แล้วก็ผู้เชิญไม่ได้ส่งการเงินนะครับ แต่วีซ่าผ่านมาได้เพราะอะไรก็มาค่อยมาดูทีละ step แต่สิ่งหนึ่งที่ออฟคิดว่า น่าจะเป็นปัจจัยคือ เดี๋ยวนี้วีซ่าฟินแลนด์เขามีใบการันตีแล้วนะเมื่อก่อนเราจะบอกว่ามันจะมีอยู่2ประเทศนะในเชงเก้นนะหมายถึงในเชงเก้นนะ ที่ไม่ได้มีใบการันตีก็คือสวิตเซอร์แลนด์กับฟินแลนด์เดี๋ยวนี้เหลือแต่สวิตเซอร์แลนด์ประเทศเดียวแล้วนะ ฟินแลนด์มีใบการันตีแล้ว ซึ่งออฟมีพูดวิดีโอแยกไปแล้วนะออฟมีพูดในนั้นอย่างละเอียดเลยว่าไปหาโหลดอะไรจากที่ไหน ครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ถ้าไปหาเองก็หัวข้อว่าขอวีซ่าเยี่ยมเยียนฟินแลนด์ผ่านง่ายขึ้น ผู้เชิญทำใบการันตี แต่ผู้ยื่นต้องมีเงินด้วย ลองหาหัวข้อนี้หรือพิมพ์คำว่าฟินแลนด์เฉยๆในช่องโกโนไกก็ได้มีอยู่ ครับก็คือเป็นใบที่เป็นแบบฟอร์มแล้วก็ให้ผู้เชิญไปกรอก เสร็จแล้วก็เอาไปให้ notary public รับรอง ซึ่งต้องนัดวันนะ แล้วพอรับรองเสร็จปุ๊บเขาก็ เราก็ คือเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราได้เลย ไม่ต้องส่งไปรษณีย์นี่คือสิ่งที่สะดวก ครับฉะนั้นถ้ามีใบนี้คิดว่าวีซ่าฟินแลนด์น่าจะผ่านง่ายขึ้น ครับคือปัญหาของฟินแลนด์อีกอย่างหนึ่งคือ ในรายการเอกสารนะ ของศูนย์รับยื่นวีซ่าเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่าสถานทูตจะ ไม่ดูการเงินผู้เชิญ ก็คือผู้ยื่นเองจะต้องมีเงินด้วย ฉะนั้นนี่คืออีกประเด็นหนึ่งของฟินแลนด์ซึ่งทำให้ผ่านยากครับที่คือถือว่าใครจะขอฟินแลนด์นะก่อนจะไปเล่าจดหมาย ก็คือ เงินในบัญชี มีเพียงพอนะเพียงพอเท่าไหร่ก็คือเอา 2,000 นะคือเขามีเกณฑ์การเงินอยู่แล้วคือ50ยูโรต่อวันเอา 2,000 คูณจำนวนวันไปเลยที่เราจะไป ครับแล้วก็ถ้าให้ชัวร์ก็บวกค่าเครื่องบินด้วยอีก 30,000 ฉะนั้นถ้าไป90วันเนี่ย 2,000 คูณ 90 ก็ 180,000 แล้วก็บวกกับค่าเครื่องบินอีกสัก 30,000 ก็เป็น 210,000 เอาไม่มีเงิน ตั้ง 200,000 ทำไงปกติจะให้ผู้เชิญโอนเงินเข้ามา เสร็จแล้วก็ เขียนจดหมายชี้แจงสั้นๆ ภาษาอังกฤษสั้นๆว่าได้เงินนี้มาจากใครก็คือมาจากผู้เชิญแล้วก็แนบหลักฐานการโอน แค่นี้ก็จบ ครับก่อนหน้านี้คือมีแค่นี้ก็ลุ้นเอาผ่านหรือไม่ผ่านคือถ้าเกิดไม่เงินไม่ถึงอ่ะตามที่ออฟพูดไปเมื่อกี้เนี่ย50ยูโรต่อวันแล้วก็บวกค่าเครื่องบิน 30,000 เนี่ย ก็จะไม่ผ่าน ไม่ได้ฟันธงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้มีใบการันตีเพิ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คือกรอกฟอร์มแล้วเอาไปให้ Notary Public รับรองแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราเป็นหลักฐานเพิ่มเติมนะ ก็เลยคิดว่าคนนี้น่าจะผ่านเพราะว่า มีใบการันตีนี้ด้วยนะครับ ก็คือ ปกติโอกาสผ่านของฟินแลนด์นี่เรียกได้ว่า ครึ่งๆเลยอ่ะ เท่าที่เจอมานะครึ่งๆเลยอ่ะไม่เหมือนที่อื่นนะผ่านกันง่ายได้มากเลยหมายถึงเยี่ยมเยียนนะ ครับทีนี้เรามาดูเคสนิดนึง ก็คืออันนี้เป็นจดหมายแนะนำตัวนะครับ ที่เพื่อนๆเข้ามาให้เราช่วย ก็คือจริงๆแล้วทั้งกระบวนการนั่นแหละแต่นี่คือเป็นสิ่งที่สรุปเคสได้ว่าเขาจะไปทำอะไรที่ฟินแลนด์ใช่ไหม ก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับเยี่ยมเยียนแฟน จริงๆไม่ได้บอกแฟนด้วยซ้ำนะ เพราะปกติเราไม่ได้เก็บหลักฐานอะไรของผู้ยื่นไว้เลยนะจริงๆเพราะว่ามันเป็นของส่วนตัวมันเป็นข้อมูลฉะนั้นเราจะเก็บก็คือจดหมายแนะนำตัวเท่านั้นเองแล้วก็อะไรที่เราทำให้แต่นอกนั้นข้อมูลส่วนตัวเราไม่เก็บเลย ครับเราก็อาจจะไม่ได้มีจำรำลึกความหลังได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเยี่ยมบอกว่าเยี่ยมเพื่อนเฉยๆด้วยซ้ำนะไม่ได้บอกว่าแฟนด้วยนะ <laughs> ทั้งที่ความจริงคือแฟนครับไปฟินแลนด์12วัน ครับแล้วก็ ก็คือผู้เชิญทำงานประจำยังไม่เกษียณ ครับแล้วก็ แต่ประเด็นของอันนี้คือผู้เชิญไม่ได้ออกเงินให้ ก็คือผู้ยื่นออกเอง ด้วยแต่สำหรับเคสฟินแลนด์ยังไงผู้ยื่นก็ต้องมีเงินอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่ารอดตัวไป <laughs> สำหรับ ว่าปกติจะบอกว่าเยี่ยมเยียนเนี่ยผู้เชิญออกให้ทั้งหมดจะดีกว่าแต่ฟินแลนด์ก็บังคับไงเราก็เลยบอกว่าให้โอนเงินเข้ามาแล้วทำจดหมายชี้แจงเหมือนที่บอกตอนแรกนะครับ ฉะนั้น ถัดมาก็คือ background ผู้ยื่นทำงานเป็นคุณครู แห่งหนึ่ง <laughs> ไม่บอกว่าคุณครูอะไรนะ แล้วก็ ทำมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว แล้วก็ สอนนักเรียน เล็กๆ เป็นครู ครูอนุบาล ใช่ป่าวะ หรือครูประถมนั่นแหละ ครับเงินเดือนไม่น้อยเลย <laughs> เงินเดือนเยอะเลยเนี่ย ครับ 49,000 เลย แล้วก็ แน่นอนว่า เป็นข้าราชการก็ต้อง มีใบรับรอง มีใบรับรองงานใบรับรองงาน ครับแล้วก็ถัดมาก็คือความสัมพันธ์กับผู้เชิญนะครับ ก็ผู้เชิญเคยมาไทยแล้วก่อนหน้านี้ก็มีพูดวิดีโอหนึ่งวีซ่าฟินแลนด์อันนั้นไม่ผ่าน ทุกอย่าง perfect โอนเงินมาด้วยผู้เชิญออกให้ด้วยโอนเงินมาให้ด้วย perfect ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวผู้เชิญไม่มา อาจจะ อนาคตอาจจะมาก็ได้แต่ณวันที่ขอวีซ่าเนี่ยผู้เชิญยังไม่เคยมา ครับก็เลยไม่ผ่านอันนี้ผู้เชิญเคยมา ครับแล้วก็ก็เราก็บรรยายไปว่ายังไงก็คือ ไม่ได้เจอออนไลน์อีก เจอตอนไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรจะบังเอิญบุพเพสันนิวาสขนาดนั้น <laughs> เจอตอนที่เขาไปเที่ยวผู้ยื่นไปเที่ยวกับครอบครัวที่เกาะช้าง บุพเพสันนิวาสมากครับได้เจอกันเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการติดต่อกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน หลายที่ ที่อุบลที่สระแก้วที่ยโสธรไม่จำเป็นต้องไปที่เที่ยวยอดฮิตนะ <laughs> ทุกคนปกติต้องเป็นอะไรอะพัทยา <laughs> ภูเก็ตเชียงใหม่อะไรไม่จำเป็นก็ไปที่ไหนก็ได้แค่เราแค่บรรยายไปคือในกระบวนการนี้จะให้สถานทูตได้เห็นว่ามีความสัมพันธ์กันจริงๆ รู้จักกันจริงๆครับแล้วก็ ยังไปทำกิจกรรมหลายอย่างร่วมกันวาดรูปอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ละคนบรรยายอะไรเอาตามความจริงครับโดยรวมแล้วก็คือใช้เวลาร่วมกันประมาณ15วัน แต่ทำงานประจำนะก็คงไม่ได้แบบว่าไปออกทริปได้ทั้งวันหรอกหรือว่าเป็นช่วงปิดเทอมว่ะ อาจจะเป็นช่วงปิดเทอมเพราะว่า คุณครูก็จะมีเวลาว่างเฉพาะปิดเทอมของนักเรียน ครับแล้วก็เหตุผลในการเชิญก็ ทั่วไปก็คืออยากให้เห็นความสวยงามของประเทศฟินแลนด์บ้างแล้วก็ โชว์รูปด้วย จากฟินแลนด์นี่ เขาเรียกว่า ยั่วให้อยาก <laughs> แล้วบอกว่า เนี่ยอยากให้ไปตอนเดือนกรกฎานะอันนี้เป็นเหตุผลเสริมที่ใครอยากจะใส่ไปก็ได้เหตุผลทั่วไปคืออยากให้ไปเห็นความสวยงามเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่เหตุผลเสริมเนี่ย ขอวีซ่าตอนปลายเดือนพฤษภาไงถ้าไปได้ทันกรกฎาเนี่ยโอ้โหกำลังสวยเลยช่วงซัมเมอร์นะ ครับก็สุดท้ายคือ ความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดอันนี้สำคัญนะเราต้องมี หมายถึงว่าเราต้องพยายามว่ามันมีหรือเปล่าไม่ใช่เราคือมันแล้วแต่แต่ละคนมีไหม <laughs> ความผูกมัดก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่จะต้องกลับมาทำหลังจากที่จบการเดินทางแล้ว เพราะว่าเขาจะกลัวในใบปฏิเสธวีซ่าเนี่ยจะมีข้อหาอันหนึ่งที่ถ้าโดนปฏิเสธเนี่ยจะโดนติ๊กเอาไว้ว่ากลัวผู้ยื่นจะไม่กลับประเทศ ครับออฟก็เลยคิดของออฟเองไอ้เรื่องความผูกมัดเนี่ยออฟเลยเพิ่มของออฟเอง ซึ่งออฟก็ได้มาพูดบอกกับในวิดีโอกับเพื่อนๆบ่อยมาก ก็คือ ความผูกมัดว่า จะต้องกลับมาทำอะไร ที่จะทำให้เราไม่ไปหนีไปแอบไปทำงานในประเทศของเขาอย่างเช่นว่าเนี่ยไงก็มีหน้าที่การงานอยู่แล้วใช่ไหมอย่างคนนี้กลับมาสอนหนังสือ ซึ่งช่วงเวลาที่ไปเนี่ย อ๋อเขาบอกว่าเป็นช่วง ปิดเทอมเหรอ กรกฎาเนี่ยเหรอ เด็กเดี๋ยวนี้เขาปิดเทอมกรกฎาแล้วเหรอ อาจจะเป็นโรงเรียนเอกชนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ว่ะ ก็เป็นราชการ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำไมปิดเทอมกรกฎา ครับก็แล้วแต่ไงเขาให้เหตุผลมายังไงแล้วก็เป็นข้าราชการด้วยอ่ะแหมข้าราชการที่ไหนเขาจะหนีใช่ไหม แล้วก็อะไรอีก มีนักเรียนหลายคนที่อยู่ภายใต้การดูแลต้องกลับมาดูแลเขาต่อเหมือนแบบใส่ใจกับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนี่มันคือเหตุผลแล้วแต่คนนะ อันนี้คือเรื่องงานเนี่ยเราก็สามารถบรรยายเพิ่มได้ปกติจะบอกว่ากลับมาทำงานอย่างเดียวแต่ว่าอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็ใส่ไปเพิ่มก็ได้ ครับแล้วก็ยังมีพ่อแม่แล้วก็มีลูกที่ต้องดูแลด้วยก็แนะนำว่าถ้า อ้างถึงใครเนี่ยก็จะต้องส่งหลักฐาน อย่างเช่นอ้างถึงลูกใช่ไหมก็ สูติบัตรลูกหรือว่ามีรูปภาพครอบครัวก็ได้อ้างถึงพ่อแม่ก็ มีรูปภาพครอบครัวหรือว่าถ้าต้องดูแลจริงๆพ่อแม่ป่วยติดเตียงหรืออะไรก็มีหลักฐานไหมก็ส่งกันไป ครับโดยรวมแล้วเคสนี้ โอเคผู้ยื่นงานน่าเชื่อถือก็ใช่ แต่ว่าประเด็นพิเศษเฉพาะประเทศฟินแลนด์เลยกับเดนมาร์ก2ประเทศก็คือผู้ยื่นต้องมีเงินของตัวเอง ฉะนั้นต่อให้งานน่าเชื่อถือยังไงนะถ้าเงินไม่ถึงเกณฑ์เขาก็ไม่ให้ผ่าน ฉะนั้นฟินแลนด์ก็เลยพิเศษหมายถึงว่ายากพิเศษ <laughs> ก็คือออฟก็เลยแนะนำตลอดว่าให้ จะไปกี่วันนะ อย่างอันนี้12วันไม่เยอะอ่ะเขาอาจจะมีของเขาเองอยู่แล้วก็ได้ อ๋อเขามีอันนี้บังเอิญว่าเคสนี้ไม่นานปกติออฟจะเอาเคส นานแล้วนิดนึงมาพูดเพราะว่าไม่อยากให้เขาจำได้ไงคนที่มาให้เราช่วยใช่ไหมว่าเอาเขาเคสเขามาเล่าอะไรเงี้ย ก็ อันนี้เคสเนี่ยไม่นานแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าฟินแลนด์เขาเพิ่งจะมีใบการันตี ครับฉะนั้นเราก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้รู้โอเคประเทศที่ผ่านยากนะแต่ว่า ถ้าผู้เชิญยอมไปทำนะซึ่งตอนแรกไม่ยอมนะยังจำได้อยู่ครับเพราะเพิ่งแค่ไม่กี่เดือนนี้ ตอนแรกเขาไม่ยอมนะแต่เราก็บอกว่าก็ควรนะเพราะว่าเขาไม่ได้ออกเงินไม่ได้ส่ง statement อีกด้วยนี่ใช่ไหมก็ควรจะต้องมี เพราะว่าเคสเนี้ยผู้ยื่นเขาเงินเดือนเยอะเขาอาจจะมีเงินของเขาอยู่แล้วก็ได้โดยที่ไม่ต้องให้ผู้เชิญโอนมาเพราะว่าไปแค่12วันเองด้วยก็บอกว่าเอา 2,000 คูณจำนวนวันใช่ไหม12วันก็แค่คูณ 2,000 ก็แค่ 24,000 บวกเครื่องบินอีก 30,000 ก็ 54,000 เขาก็น่าจะมีอยู่แล้วเพราะเงินเดือนเขาเยอะฉะนั้นก็เลย เรื่องเงินเขาน่าจะไม่มีปัญหา เหลือแต่อย่างเดียวคือผู้เชิญไม่ได้ คือผู้เชิญน่ะเขาส่งจดหมายเชิญส่งเอกสารอย่างอื่นเขา ตาประทับเข้าไทยอะไรก็ครบนั่นแหละแต่เหลืออย่างเดียวก็คือว่าไม่ได้ออกเงินให้ก็คือไม่ส่งการเงินฉะนั้นก็เลย บอกว่าควรจะไปทำครับจริงๆแล้วทุกเคสนะต่อให้ผู้เชิญออกเนี่ยเอาว่าควรนะฟินแลนด์นะถ้าจะให้ชัวร์นะฟินแลนด์น่ะ ทำเลยใบการันตีครับก็คือมีเดี๋ยวเอาจะลงลิงก์เอาไว้เอาพูดไว้เยอะในนั้นแต่ว่าโดยรวมก็คือ เป็นแบบฟอร์ม ให้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ ให้ผู้เชิญเนี่ยกรอกเสร็จปุ๊บก็เอาไปรับรองที่ Notary Public เขาคงรู้ว่าแหละแต่มันต้องนัดนะ ต้องนัดแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย เป็นเชิงว่าให้โนตารีเขารับรองแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราปริ้นได้เลย อันนี้สะดวกหน่อยไม่ต้องส่งตัวจริงนะครับฉะนั้นก็คือนอกจากเรื่องเงินแล้วฟินแลนด์ก็ควรมีไอตัว ใบที่เอาไปรับรองกับโนตารีนี้ด้วย วีซ่าก็จะผ่านง่ายขึ้นแน่นอน ครับก็โดยสรุปนะโดยสรุปของเคสนี้ พูดโดยทั่วๆไปเผื่อเพื่อนๆที่จะขอเยี่ยมเยียนนะครับ โดยเฉพาะเยี่ยมเยียนฟินแลนด์ ครับก็คือ บังเอิญอันนี้เขางานเขาโอเคแต่เกิดว่าใครที่แบบ ไม่ได้งานโอเคอะไรเงี้ยหรือบางเคยเจอนะบางคนก็กำลังจะลาออกด้วยซ้ำ แล้วจะยังไง <laughs> ก็คือ เรื่องงานไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่สำคัญที่เรื่องเงิน เรื่องเงินก็คือ ไปกี่วัน อย่างที่บอกเมื่อกี้เอา 2,000 คูณจำนวนวันบวกกับค่าเครื่องบิน ผู้เชิญต้องโอนก้อนนี้มาให้เราถ้าเราไม่ได้มีถ้าเรามีอยู่แล้วก็แล้วไป ครับไปกี่วันอ่ะ90วันก็บอกได้เลยว่า 210,000 ก็คือ 2,000 คูณ 90 ก็ 180,000 บวกกับ 30,000 ค่าตั๋วเครื่องบินก็ 210,000 ครับที่ต้องมีนะก็คือถ้ามีไม่ถึงก็ผู้เชิญโอนมา ครับแล้วก็อันนี้คือส่วนตัวผู้ยื่นนะแล้วก็ เพิ่มเติมคือรูปภาพความสัมพันธ์ ที่ผู้เชิญต้องเคยมาไทยนะสำหรับเคสฟินแลนด์นะ ก็คือผู้เชิญต้องเคยมาแล้วก็มีรูปถ่ายคู่เยอะๆแล้วก็มีรูปการคุยวิดีโอคอล ครับแล้วก็อันนี้กรณีแฟนแต่เกิดเป็นกรณีญาติก็เพิ่มเติมอีกก็คือหลักฐานราชการยืนยันนะครับแล้วก็ส่วนของ อันนี้คือสำคัญเพราะว่าเรื่องของรูปถ่ายเนี่ย คือเรื่องความสัมพันธ์น่ะถ้าสถานทูตเขาไม่เชื่อว่าเรากับผู้เชิญรู้จักกันจริงเนี่ยเขาจะไม่ดูเอกสารผู้เชิญนะ ฉะนั้นก็ เรื่องเงินก็ไปแล้วเรื่องหลักฐานความสัมพันธ์ เอกสารผู้เชิญ ครับก็ เฉพาะฟินแลนด์อีกนั่นแหละนะมาที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือแบบฟอร์ม กรอกเสร็จแล้วก็ดูลิงก์ใต้วิดีโอนะกรอกเสร็จแล้วก็รับรองด้วย Notary Public แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราแล้วอื่นๆจดหมายเชิญ พาสปอร์ตตราประทับเข้าไทย หลักฐานการเงินของผู้เชิญ ครับต่อให้โอนมาให้เราแล้วก็ควรจะส่งด้วยก็ควรจะนะเราก็ไม่ได้บอกว่าไม่ส่งแล้วจะไม่ผ่านนะแต่ว่าเอาให้ครบดีกว่า ครับพาสปอร์ตตราประทับเข้าไทยจดหมายเชิญใบการันตีที่ไปรับรองกับโนตารี่ แล้วถ่ายรูปส่งมาแล้วก็ บัญชีการเงินย้อนหลัง3 เดือน ครับก็ วีซ่าก็จะผ่านได้ นะเป็นประเทศที่ผ่านยากประเทศหนึ่งฉะนั้นเราก็เลยต้องอยากมาเล่าให้ฟัง ทีนี้เดี๋ยวกูก่อนมีประเด็นอะไรอีกไหม ครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถาม ถามย้อนหลังได้นะ วันนี้มีคนดูแต่ยังไม่มีคำถาม ก็คือ เคสนี้เป็น ทำอาชีพเป็นคุณครูครับสอนมา10 กว่าปี แล้วก็ไปเยี่ยมบอกว่าเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ เพื่อนชาวฟินแลนด์ แต่เคยมาแล้ว แล้วก็จะไปแค่12 วัน ครับแต่ว่าประเด็นคือผู้เชิญไม่ได้ออกเงินให้ ก็คือผู้ยื่นออกเอง ครับก็ไม่แปลกเพราะว่า คุณครูท่านนี้เขามีเงินเดือนสูงอยู่แล้ว ก็โอเคแต่ว่า เขาก็น่าจะมีเงินในบัญชีที่เหลือก็คือ เอกสารของผู้เชิญเนี่ยไม่ได้ออกเงินให้ ก็แต่เราก็เลย บอกว่างั้นควรจะส่งใบการันตีที่ไปรับรองกับโนตารี่ก็ส่งมานะครับก็ผ่านได้ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอแล้วก็ถ้า ติดตาม GoNoGuide ดูได้ที่ gonoguide.com หรือต้องการดูอีบุ๊กนะครับของขอวีซ่าฟินแลนด์ก็ดูได้ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับหรือ gonoguide.com/fin นะครับวันนี้ไปแล้วครับ